สวัสดีค่ะทุกคน Riztar Channel ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาชิลๆที่คาเฟ่ค่ะ ชื่อธาราคาเฟ่อยู่ที่เขาใหญ่นะคะ แล้วก็จะพาเพื่อนๆไปกราบสักการะนะคะ หลวงพ่อทวดเขาใหญ่ องค์ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะคะ เก็บกระเป๋าตามกันมาเลยค่ะ
นี่นะคะก็คือทางเข้า
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ธาราคาเฟ่เรียบร้อยแล้วนะคะธาราคาเฟ่เขาใหญ่นะคะ ก็จะมีค่าเข้าทั้งหมด สี่สิบ บาทค่ะเพื่อนๆสำหรับค่าเข้า สี่สิบ บาทนะคะ เพื่อนๆก็สามารถแลกเป็นส่วนลดค่าน้ำได้ค่ะ พอเราซื้อบัตรเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เดินเข้ามาข้างในค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ภายในร้านธาราคาเฟ่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาหาที่นั่งกันก่อนนะคะพอเดินตรงเข้ามาค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนที่เราจะต้องซื้อน้ำนะคะ หรือว่าซื้อเค้กค่ะ ก็มาชำระเงินตรงนั้นได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งค่ะ ด้านข้างของเราจะเป็นห้องแอร์นะคะ แต่ว่าเราจะนั่งข้างนอกค่ะ ที่ร้านนะคะ ก็จะมีมุมให้นั่งห้อยขานะคะ เพื่อที่จะ
ให้เราได้สัมผัสกับธรรมชาติได้ค่ะ
เมื่อเราได้โต๊ะเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สั่งเป็นน้ำผึ้งมะนาวมาก่อนเลยนะคะ แล้วก็ใช้บัตรส่วนลด สี่สิบ เนี่ยแหละค่ะ เป็นการลดค่าน้ำไปนะคะ แล้วก็สั่งเป็นเมนูผัดไทยกุ้งมาค่ะ น่ากินมากๆเลยค่ะ กุ้งตัวใหญ่มากเลยนะเพื่อนๆ กลิ่นหอมมากๆด้วยค่ะ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งนะคะ ที่เราสั่งมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นส้มตำถาดนะคะ ก็น่ารับประทานทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วก็เครื่องแน่นมากเลยค่ะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นยำนะคะ แล้วเราก็สั่งเป็นข้าวนะคะ ข้าวราดผัดกะเพรามาเพิ่มค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นลาบนะคะ โห น่ากินทั้งนั้นเลย แล้วก็แซ่บๆทั้งนั้นเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปีกไก่ทอดค่ะ เดี๋ยวเราก็ขอตัวรับประทานอาหารก่อนนะคะ เพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวเราจะรีวิวร้านให้ดูค่ะ
ก็คือธาราคาเฟ่นะคะ ก็มีน้ำตกตรงนี้ เราก็กินอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เมื่อกี้ฝนตก ตอนนี้ก็ยังแบบปรอยๆนิดหน่อยนะคะ ก็เลยแบบถ่ายได้ ไม่เยอะมาก
ตอนนี้นะคะเราก็จะพาเพื่อนๆมาสัมผัสกับธรรมชาตินะคะ ที่ร้านธาราคาเฟ่ค่ะ บรรยากาศนะคะก็เหมือนหลุดเข้ามาอยู่ในป่าเลยค่ะ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติจริงๆเลยค่ะ ก็ล้อมรอบไปด้วยน้ำตกนะคะ ภูเขาค่ะ แล้วก็ เป็นพื้นที่สีเขียวโดยรอบทั้งหมดเลยค่ะ
ถ้าเพื่อนๆเป็นสายที่แบบชอบเอ่ออยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะคะ เราคิดว่าร้านนี้ก็ตอบโจทย์อยู่ค่ะ ตอนที่เรามาถึงร้านนะคะ ฝนก็เริ่มตกปล่อยๆนะคะ แล้วก็สักพักหนึ่งนะคะ ก็คือตกอย่างหนักเลยค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ ก็ฝนเริ่มซาแล้วนะคะ ก็เริ่มหยุดไปค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะพาเพื่อนๆนะคะ มาเดินบริเวณรอบๆร้านกันค่ะว่าเอ่อภายในร้านนะคะ มีมุมเช็คอิน มุมน่าถ่ายรูปตรงไหนบ้างนะคะ แต่ก็อยากบอกว่าทุกที่ค่ะ ก็จะเต็มไปด้วยพื้นที่สีเขียวค่ะ แล้วก็ถ่ายมุมไหนนะคะ แล้วก็คิดว่าน่าจะสวยทุกมุมเลยค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้บริเวณใกล้ๆด้านหน้าของทางร้านนะคะ ก็จะมีเอ่อเป็นโซนน้ำตกแบบนี้นะคะ ก็ฟังเสียงน้ำตกได้ค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะเป็นมีเอ่อตะกร้าดอกไม้นะคะ เราไม่รู้ว่าดอกไม้ชื่ออะไร ถ้าเพื่อนๆรู้นะคะ ก็คอมเมนต์บอกเราหน่อยนะคะ
เราอยู่ในคาเฟ่ธาราคาเฟ่นะคะ ก็คือทานอาหารเสร็จแล้ว แล้วก็ฝนตก พอฝนตกเสร็จก็ รอฝนหยุดสักพักนึงอะค่ะ แล้วก็มาเดินถ่ายรูปเล่น เดี๋ยวก็คง ไปโรงแรมละ น้ำตกไม่มีคนละ เดี๋ยวเราเดินไปถ่ายน้ำตกกัน อ่า น้ำตกอยู่ตรงนี้ นี่ ตรงนี้ก็เป็นน้ำตกนะคะ เมื่อกี้น้ำตกใช่ป่ะ นี่ก็จะเป็นน้ำพุ อ่า ก็จะธรรมชาติธรรมชาตินิดหน่อยนะคะ ตอนนี้ก็ถ่ายรูปได้ มีห้องน้ำนะคะ ก็ใช้บริการได้ เพราะว่าค่าเข้ามันก็สี่สิบบาทใช่ป่ะ ถ้าเราไม่ใช้อ่ะ เราก็แลกเป็นน้ำ
อันนี้นะคะก็เป็นรูปกระถางต้นไม้นะคะ แต่เป็นหน้าคนนะคะ ก็แอบเหมือนอยู่นะเพื่อนๆ ถ้าแบบตอนกลางคืนก็แอบมีหลอนนะเราว่า
แอบน่ากลัวนะกระถางต้นไม้ แล้วก็ที่ล้างมือ ตรงนี้ก็จะเป็นทางลงไปน้ำตกนะคะ เมื่อกี้ฝนตกเลย ถ่ายได้ไม่เต็มที่ อ่ะ เดี๋ยวพา ดูน้ำตกนะคะ จะอยู่ข้างหลังเราตรงเนี้ย นี่ ตอนลงก็ระวัง อันตราย ของจริงสวยกว่าในวิดีโอแน่นอน ด้วยความที่เราแบบเป็นคนชอบฟังเสียงแบบน้ำตกอะไรอย่างเงี้ย เออ มันก็เลยดูแบบมีความสุข
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนให้เราสามารถนั่งได้นะคะ แล้วก็สั่งอาหารมาทานได้นะคะ แต่ว่าตอนที่เรามาตอนนี้ฝนมันเพิ่งหยุดตกไปนะคะ คนก็น่าจะแบบหนีกลับไปอะไรอย่างเงี้ย
ธาราคาเฟ่นะคะ ก็ เดี๋ยวคงกลับโรงแรมละ
เราก็ถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีรูป เก็บไว้ในคลังอัลบั้มแน่นอนค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะออกแล้วค่ะ อันนี้ก็คือบรรยากาศระหว่างทางเดินออกนะคะ เราก็ถ่ายรูปเก็บๆไว้อะค่ะ มันก็มีตุ๊กตุนตุ๊กตานะ เอาไว้ดูเล่นค่ะ
ระหว่างทางที่เรากลับโรงแรมนะคะ เราก็เอ่อเห็นหลวงพ่อทวดเขาใหญ่องค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ เห็นมาแต่ไกลเลยค่ะ ท่านตั้งสง่าอยู่ท่ามกลางขุนเขาค่ะ ไม่ว่ายังไงก็ต้องเห็นท่านค่ะ เราก็เลยขับรถมานะคะ เพื่อที่จะมากราบไหว้ขอพรกับหลวงพ่อทวดเขาใหญ่ค่ะ
เราก็ผ่านวัดนะคะ หลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ที่สุดที่องค์ใหญ่ที่สุด ในโลกนะคะ อยู่ที่เขาใหญ่องค์อยู่ตรงนี้นะคะ มาทำบุญกันค่ะ
หลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ อยู่ท่ามกลางขุนเขาอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ ก็มีสีทองอร่ามค่ะ แล้วก็สูงถึง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เมตรเลยนะคะ องค์หลวงพ่อทวดนะคะ ก็ตั้งสง่าโดดเด่นอยู่ท่ามกลางขุนเขาค่ะ ไม่ว่ามองทางไหนนะคะ ก็ต้องเห็นหลวงพ่อทวดเขาใหญ่เป็นอย่างแน่นอนค่ะ ส่วนมุมตรงนี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถนะคะ ซื้อดอกไม้ธูปเทียนนะคะ แล้วก็ทำบุญณจุดนี้ได้เลยนะคะ เพื่อนๆ
ก็ทำบุญแล้วทำบุญซื้อที่ดินนะคะ ตรง ที่วัดนะคะ ก็จะมีสวนสัปปะยาสัปปายะนะคะ แล้วก็มีฟาร์มแคคตัสด้วย
ตรงข้างหน้าเรานะคะ ก็คือสวนสัปปายะนะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกันค่ะ ด้านในสวนสัปปายะนะคะ ก็จะมีสัปปายะคาเฟ่นะคะ ส่วนด้านข้างก็จะเป็นแคคตัสค่ะ แล้วหันหลังไปนะคะ ก็จะเจอหลวง พ่อทวดองค์ใหญ่ค่ะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในกันค่ะเพื่อนๆ
เดินเข้ามา หน้ามืดอะ ถ่ายไม่เห็นเราใช่ไหม เดินเข้ามาที่สวนสัปปายะนะคะ
เดินเข้ามาแล้วนะคะ ด้านในนะคะก็จะตกแต่งนะคะ ก็เอ่อธรรมชาติค่ะ ที่เห็นน้ำที่พื้นนะคะ เป็นเพราะว่าฝนเพิ่งหยุดตกไปเช่นกันค่ะ เรามาช่วงฤดูฝนเนาะ มันก็แบบ ร่มรื่นชุ่มชื้นแบบนี้แหละค่ะเพื่อนๆ แต่ก็โอเคนะ เราชอบบรรยากาศแบบนี้ค่ะ และตรงข้างหน้าเรานะคะ ก็จะเป็น สัปปายะคาเฟ่นะคะ เพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่อยากทานน้ำนะ ก็มาอุดหนุนที่สัปปายะคาเฟ่ได้เลยนะคะ ส่วนด้านข้างค่ะ ก็จะเป็นเหมือนสวนสาธารณะนะคะ เพื่อนๆเพื่อนๆก็สามารถนะคะมาถ่ายรูปเช็คอินได้ค่ะ ข้างในก็จะตกแต่งนะคะ สีสันสวยงามค่ะ ก็เป็นเหมือนแบบสวนเด็กเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นน้องดอกทานตะวันนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ
อยู่กับธรรมชาตินะคะ ก็มาแบบสูดอากาศบริสุทธิ์เนอะ เนี่ยให้ดู ก็โอเคอยู่นะ
วิวโดยรอบนะคะ ก็จะเป็นวิวธรรมชาติค่ะ อยู่ท่ามกลางขุนเขานั่นเองค่ะ มองไปทางไหนนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่สีเขียวค่ะ แล้วก็จะเห็นภูเขาค่ะ แล้วก็บรรยากาศร่มรื่นมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ที่สัปปายะคาเฟ่นะคะ ก็จะมีตกแต่งด้านหน้านะคะ ด้วยต้นกระบองเพชรค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปที่ แคคตัสฟาร์มกันนะคะ ว่าข้างในเนี่ยมีต้นกระบองเพชรอะไรบ้างนะคะ เพื่อนๆท่านไหนเป็นสายกระบองเพชรน่าจะต้องชอบแน่นอนค่ะ เราอ่ะก็ชอบกระบองเพชรเหมือนกันนะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเลี้ยงเราแบบ มันรู้สึกดีอะค่ะ นี่ก็ถังทองเพียบเลยอะอยากแบบอยากได้อะ
เข้าไปดู กระบองเพชรด้วยมีของขวัญแจกฟรีเชิญชม ดูกัน เข้าตรงนี้ นี่กระบองเพชร เข้ามาดูกันจ้า
ข้างในนะคะก็จะมีขายเป็นกระบองเพชรด้วยนะคะ ก็จะมีราคานะคะ แปะตามต้นไว้นะคะ ส่วนต้นไหนนะคะที่ไม่ได้แปะราคาเพื่อนๆก็สามารถถามเอ่อเจ้าของได้เลยนะคะ เราก็มาดูอ่ะเพราะว่าเราอ่ะชื่นชอบกระบองเพชรแล้วเราก็รู้สึกดีมากๆเลย อยากได้กลับบ้านต้องหลายต้นนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าไม่รู้ว่าวันนี้จะได้หรือเปล่านะ ขอดูขอเลือกชมก่อนค่ะ ต้นกระบองเพชรสีขาวนะคะ พอมีแบบหลายๆต้นแล้วมาอยู่รวมๆกันนะคะ เราคิดว่ามันดูแบบสะอาด มันดูสดใส มันดูสวยอะค่ะ เพื่อนๆ เพื่อนๆมีเลี้ยงเราได้โตแบบนี้ไหม ไหนๆมีหรือไม่มีนะคะ ก็พิมพ์คอมเมนต์บอกเราหน่อยนะคะ
เราก็เดินครบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับโรงแรมแล้วค่ะสำหรับคลิปหน้านะคะ เราจะพาเพื่อนๆไปที่โรงแรมอะไรนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ Riztar Channel ด้วยค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย